สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมากิน ผลไม้แปลก ก็ไม่แปลกเนาะก็กินกันจนเอาแล้วก็ว่าได้ แต่เราเพิ่งจะได้มานะคะทุกคน เอ่อ เป็นของเปรี้ยวนะ มาดูกันว่าเป็นอะไร นี่ค่ะ ก็คือมะเขาวัวมะเขาควายนั่นเองนะคะ สั่งมาหลายวันแล้วไม่ได้กิน วันนี้รู้สึกว่าอยากกินของเปรี้ยวเนาะ ก็เลยมาอัดคลิปให้เพื่อนๆได้ดูด้วย นี่คือ เราปอกเปลือกไว้แล้ว เขาก็จะ เขาก็จะมียางนะคะทุกคน จะมียาง ก็จะมีน้ำพริกสองแบบ อ่า แบบนี้ พริกเกลือ แล้วก็ปลาร้าแซ่บบักคักนะคะ คือน้ำลายแล้วอะทุกคนเลย มาเริ่ม กินพริกเกลือก่อนเนาะ พริกเกลือก่อน อืม อืม อ่า เปรี้ยวมากค่ะ อืม รสชาติคล้ายๆ แต่ตะลิงปิงก็ว่าก็น่าจะใช่นะทุกคน แต่เปรี้ยว เปรี้ยวมาก สั่งมาหลายวันแล้วก็ยัง ยังกรอบอยู่นะ อื้อหือ กินเข้าไปท้องนี่ร้องเลย อื้อหือ อื้อหือ เปรี้ยวสุดๆ อร่อยค่ะ แต่ อื้อหือ น้ำลายสอ เปรี้ยวมาก มา ทีนี้เราจะกินกับ ปลาร้ากันบ้าง ปลาร้าสับปลาร้าบองนะคะ อื้อหือ อืม อืม อร่อยอ่ะ อืม กินปลาร้าก็เข้ากัน แต่เปรี้ยวมาก อื้อหือ ตักแบบนี้เลย อื้อหือ อืม ขอบอกว่า เปรี้ยวจริงๆ เปรี้ยวมากค่ะทุกคน อืม เราจะกินลูกนี้ให้หมดนะ เปลี่ยนจิ้มบ้าง จิ้มพริกเกลือ อืม อันนี้เป็นอะไรอะ เม็ดเหรอ อืม มันเปรี้ยวมากจริง แต่อร่อยนะ อือหือกิน อืม โอเคนะคะทุกคน สำหรับ มะเขาวัวมะเขาควายนะคะ ก็ มากินให้เพื่อนๆดู แค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะกินต่อให้หมดนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ขอตัวกินก่อนนะ แซ่บมาก